สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้มาเจอกันครับเป็นวันสิ้นเดือนนะครับ หรือว่าวันที่ สามสิบเอ็ด ครับของเดือนมกราคมนะครับพรุ่งนี้ก็เริ่มต้นใหม่นะครับกับเดือนกุมภาพันธ์นะครับ แนวทางที่ให้ไปเมื่อวานนี้โอ้โหนะครับบอลทรงต่ำนะครับ แต่ยิงกันไปถึง สาม ประตูต่อ สอง ครับซัดไปกันไปถึง ห้า ลูกครับ คู่ทางด้านคริสตัลพาเลซกับทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับก็ถือว่าพลาดเป้ากันแล้วอีกแล้วนะครับสองวันต่อเนื่องแล้วนะครับ ใครที่สวนผมนะครับ ช่วงนี้ต้องบอกว่าสวนได้เลยครับ ฟอร์มนี่รูดจริงๆครับฟอร์มตกนะครับ ช่วงไหนที่ผมฟอร์ม peak ๆนะครับ สิบห้า สิบหก วันต่อเนื่องนะครับ ผมก็ W มาแล้วนะครับสำหรับตัวหน้าช่องนะครับ อย่าลืมนะครับสวนให้ถูกที่ถูกเวลาด้วยนะครับ วันนี้นะครับแนวทางฟุตบอลหนึ่งคู่หนึ่งสนามครับ วันนี้ผมโฟกัสไปศึกพรีเมียร์ลีกของอังกฤษครับ เป็นทางด้านเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เปิดรังที่ฮัสเตเดียมพบทางด้านเบิร์นลี่ย์ครับ ทีมอันดับ สิบเก้า ของตารางนะครับ คิกออฟในเวลาตีสองครึ่งนะครับ หรือว่าตีสองสามสิบนาทีนั่นเองนะครับ ก่อนที่จะไปนะครับกับบทวิเคราะห์นะครับประจำวันนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ ผมขอประชาสัมพันธ์กลุ่มฟุตบอลครอบครัวกันก่อนนิดนึงนะครับ ใครที่สนใจอยากจะเข้ามาเป็นสมาชิกในชมรมครอบครัวคนรักฟุตบอลนะครับ ก็อย่าลืมครับมาได้ที่ทางด้านนะครับ ใต้โปรไฟล์นะครับ มีทางเข้าหรือว่าจะมาที่ทางด้านแอปเขียวครับ ซี เอช เอ เจ็ดสาม ตัวนะครับ มี at sign นำหน้านะครับ เริ่มที่ทางด้านฟอร์มของทางด้านเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในเกมที่แล้วนะครับ เป็นบอลถ้วยนะครับ เอฟ เอ คัพนะครับ พวกเขาบุกไปเยือนทางด้านสเปอร์นะครับ แล้วก็ชนะมาที่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ส่วนทางด้านเบิร์นลี่ย์นะครับ พวกเขาเล่นเกมลีกนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองครับ เสมอกับทางด้านลูตันทาวน์ไปที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ head to head ครับที่เจอกันครับในแมตช์ล่าสุดครับเป็นเกม เอฟ เอ คัพนะครับก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเปิดรังเอาชนะทางด้านเบิร์นลี่ย์ไปที่ หก ประตูต่อศูนย์เลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเจอกันล่าสุดเนี่ยยำเบิร์นลี่ย์ไป หก เม็ดเลยทีเดียวนะครับ วันนั้นก็ต่อที่ สอง ช่วงตัวด้วยครับ กินทั้ง rate odds rate ราคาเลยนะครับสำหรับความพร้อมของทางด้านเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับวันนี้ก็ต้องรอทดสอบความฟิตของทางด้านอาคันยี่กับทางด้านเออร์ลิงบาวฮาแลนด์นะครับว่าจะพร้อมลงสนามหรือเปล่านะครับ ส่วนทางด้านการจัดขุมกำลังวันนี้เป๊ปจะใช้งานทางด้านจูเลียนอัลบาเรสนะครับยืนไปทางด้านหน้าเป้านะครับ ส่วนทางด้านแผงกลางก็จะมีทางด้านเชลมี่ดูกูนะครับฟิลโฟเดนครับเบอร์นันโดซินวานะครับเป็นตัวผนึกสนับสนุนเกมรุกอีกแรงนะครับ ในส่วนของทางด้านเบิร์นลี่ย์ครับของลูกทีมแวนซองคอมพานีนะครับในเรื่องนักเตะบาดเจ็บก็จะเป็นนักเตะบาดเจ็บตัวเดิมๆนะครับแผงรุกวันนี้นะครับสองตัวก็จะใช้งานทางด้านลิวฟอสเตอร์นะครับจับคู่กับด้านเชกิอันดูนี่นะครับเป็นตัวจบสกอร์นะครับแผงกลางก็จะมีทางด้านโจชวนบานฮินนะครับรวมถึงทางด้านวิซงโอดูแบร์นะครับเป็นตัวสนับสนุนครับแนวรุกนะครับอีกแรงหนึ่งนะครับกับแมตช์ที่พวกเขาไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ head to head นะครับต้องบอกว่านะครับโอ้โหไม่เคยรอดออกจากรัง เรือใบเลยนะครับไม่โดนถลุงไป สาม สี่ ห้า เม็ดนี่อย่างน้อยๆก็ต้องมีแหละครับสองเม็ดนะครับกับการที่แพ้มานะครับเกมวันนี้ยังไงผมก็ว่าสู้ไม่ได้นะครับยิ่งทางด้านเดอะบรอยหายบาดเจ็บกลับมาด้วยนะครับวันนี้มีรายชื่อเป็นตัวสำรองครับได้โอกาสได้ลงสนามด้วยอย่างนี้นะครับผมเชื่อว่านะครับเจาะแนวรับของทางด้านเบิร์นลี่นี่ผมว่าเละเลยทีเดียวนะครับสามเม็ดต้องมีแน่นอนวันนี้นะครับผมชี้ชัดให้เลือกเชียร์ทางด้านเจ้าบ้านได้เลยครับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะพิชิตทางด้านเบิร์นลี่ครับด้วยสกอร์ห่างสามเม็ด up ได้แน่นอนครับถ้ามาเร็วครับไหลเป็นโจ๊กแน่นอนครับห้าหกศูนย์นี่ผมว่าน่ามีเลยทีเดียวนะครับวันนี้จัดได้ที่ทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับอาจจะเป็นของแพงแต่เป็นของแพงที่น่าเลือกเชียร์นะครับผมจากกันวันนี้ขอท่านโชคดีมีชัยนะครับแล้วก็ส่วนท่านใดที่อยากจะเข้ากลุ่มเข้าชมรมครับฝากไว้ด้วยครับทางด้านใต้โปรไฟล์ครับมีทางเข้านะครับหรือว่าจะมาได้ที่ทางด้านแอปเขียวครับ ซี เอช เอ เจ็ดสาม ตัวนะครับผม